นี่ครับพี่น้องผลิตภัณฑ์ดีจากครูสลาครับสลานัวฝากไว้เลยครับพี่น้องมีทั้งแบบอันนี้เจลบองเจลบองปลาซุปแซ่บนี่เทียบไปแล้วอันนี้เป็นแบบผงแบบผงนี่เรากินง่ายแบบพ้าๆกับปลากรอบเทคุกเข่ากับเบิ่อเรได้นมสองได้น่แซ่บกินกรับบักพริกลายๆเลยมันนี่จัดเลยว่าแล้วก็ลุย่า โอ้หน้าตาแดงกึ่งตักไลายตักหน่อยมันบอสัดใจของแซมตักเลยหลายปลารปลารอมแห้งกรอบกอบ็อยู่วางสันทีละเ <c oughs> ว้ถิมนะสอนน้องๆน้อง <c oughs> ของดีหย <c oughs> ่มน้ำมือล้างมือดีๆได้แต่แล้ว่ะบอกด้วยว่า ของคูแล้วเฮ็ดดีกินปลาร่าเบแรงรสชาตินัวสมซื้อสลานัวดยดีไม่แบบผงจะไหนใี่แบบผงไปแล้วแต่ว่าผมนี่มักแบบนี้แบบแบบนัวๆผมอะ่ะอืมนัว,นว,นว,นวพริกมีหลายแบบเลยพี่น,อน้องนี่มีแบบ อันนี้แบบลูกโดดกันมีกลิ่นน้ำพริกกับเขากันเนาะลูกทุ่งลูกทุ่งลูกโดดลูกก็โดดจักหน่อยกูสิโดดเลยเผ็ดแซ่บโดดไปตักเข่าม้กรอบม้าเผ็ดอย่างกูจะโดดเล่น ฝากถึงกู้สลานะครับเด้อู้สลาก็เป็นอีกอาจารย์ผู้อีกครันนึ่งะครับให้โอกาสเนาะกู้ไปเตะบ,บอลน,น้ำยูทิ้มสมบายใจเนาะเดี๋ยวอกมักไกลนะครับแล้วก็ได้กินของแซ่บๆนะครับสลานัวครับผมสมซื้อหีืให้พี่น้องเบื้องใกล้ๆนะครับนี่นะครับกระปุก,กน่ารักพร้อมเก็บไว้ติดขัวไว้ ย้าหิวเขานี่มีขาเนียวปั้นเดียวก็อยู่แล้วพี่น้องคนในเมืองกลุ่งเอาต่างจังหวัดก็แห้งตั้ีแ่ย้ำไปให้ไปน้านี่พกไปผักน้ำทงน้ำทาเก็บกินได้เลยสบายพี่น้องกาอะไรก็ไว้จานหนึ่งบงพี่น้องไม่กินรบบน้ไแล้วเสื้อเอาเสื้อเอาแสบจนลืมเนี่ยอ๋อสิเปเต้เนี่ยบ่นอ่ะ เต้มาแล้วเค็งกินข้าวแซบกับเกา่ามีของแซ่บของดีก็กินขันของแบ่แซบผู้ดีก็กินอย่างเตะบันมากเห็นแล้วก็อัดแซบได้ฝากสลานด่วมผมไปเห็นกุ้สลานแล้วคิด,คด,คดจะกินลงก็เป็นรสแซ่บเหะสั่งครูมาบ่าได้วาวเลยพี่น้องนี่ ผมกลิ่นแสบหลายจนผมลืมมึงอ่ะน,นี่ <Okay. S 1> น,น้องแกน้องมีแค่นี่กับยูพี่น้องว่าจะเป็นตน้องมีกับเขาแนวอื่นเลยกินกนั้เนี่ยกินได้หลายกว่าเองก,กินน้ำผึรงกับผักก็แม่กกนี่แม่นกิน, <Man. S 2> นกได้หลายแต่นล้วเนี่ยเข่าเบิด <Be real. S 1> บ้ดหม้อเข้าเบิ้ลหม้อโอ้กองเขาหน่อยขาม,มี้อด้วยมึงนี่เจอของแ่บเขาเบิ้ลหมออ๋อกินที่เอาขอ,อยาดด้วยพี่น้องออกไปซื้อของเหนียวกัน ต้นมี้แล้วครับสวัสดีครับ